สวัสดีครับพี่น้อง นี่นะครับผม มาทำไร่ทำสวนนะครับผม นี่ก็สวนมันสำปะหลัง มาตรงนี้สวนกล้วยอ่าสวนกล้วยนะครับผมอ่า สวนกล้วยแล้วก็นู่นก็มันสำปะหลัง นี่กับข้างล่างนั้นก็มันสำปะหลังอ่า ก็ที่นู่นก็สวนมะม่วงอ่า นี่นะครับพี่น้อง สิ่งสวยงามนะครับผม สิ่งสวยงามที่ ชาวไร่ชาวสวนเขาทำกัน นี่มันสำปะหลังนะครับเพิ่งตัดยอดหมดนะฮะกำลังจะขุดครับผม อ่า เอามาโชว์เพื่อนๆกันนะครับ ความสวยงามของชาวไร่ชาวสวน สนุกสนานมากพี่น้องเอ๋ยนี่นะครับผม มีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน